สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น เทลรันเนอร์ กัน ก็เดี๋ยวผมก็สุ่มของรอเพื่อนนี่แหละ เพื่อนเดี๋ยววันนี้เพื่อนผมก็จะเล่นด้วย อ่า ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้วนะ ระหว่างที่รอเพื่อนผมเข้ามาเดี๋ยวก็รับของเปิดของกันดีกว่า ได้เล่นสักที
ดูนะฮะว่าใครจะโหดกว่ากัน
ก็ก็ดูเอา ก็ด่านนี้ก็ไม่เคยเล่น หรือเคยเล่นก็ไม่รู้นานแล้ว
นี่ด่านอะไรเนี่ยยังไม่ดูเลย
ไม่รู้รู้แต่เป็นหนันจิ๊กซอว์ แต่นี้สร้างในหมดลูกเจี๊ยบอะ
โอ้เฮียด่านโคตรง่ายเลยสัตว์
เอ้ยทำไมมึงวิ่งไวอะมึงโกงมะเนี่ย
ร้องไอ้เหี้ยโอ้โหก็เซียนอ่ะน้องๆก็ดูนะครับ โอ้โหดูก็รู้ครับว่าใครเก่งกว่า
ไอสัตว์อยู่ที่ของ
ร้องไอ้เหี้ยเร็วเท่าไหร่
กูแหละไอ้เหี้ย ฮะเร็วเท่าไหร่ไม่รู้ มึงเร็วเท่าไหร่อ่ะ
กูเร็วสิบห้ากูเร็วสิบห้าเองไอ้เหี้ย
กูเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ
เร่งกูไม่ได้เยอะเร่งก็มีแค่สิบแต่เร่งไม่เกี่ยวหรอกมันก็อยู่ที่เร็วหรอก
ตก
โอ้โหไม่ได้ตั้งนาน
เฮ้ยตก
แต่มึงเอาแต่มึงก็ด่านเก็บเวลมาด้วยนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห โคตร easy
เอาถึงแล้วเหรอนึกว่ายังไม่ถึงเลยไอ้เหี้ยไม่ได้ดูแมปด้านล่าง โอ้โหอุตส่าห์เก็บเกรดนึกว่าอีกไกล
easy โอ้ยสัตว์ด่านมันง่ายเหี้ยด่านนี้กูเมื่อก่อนเก็บเวลอย่างบ่อย
ใช่เหรอ
ไม่อยากเก็บเวลอ่ะ
ไม่อยากไปเล่นแบบไอ้อันอันนั้นน่ะจิ๊กซอว์ยากว่ามึงโกงกูแหละเอาตัวเปล่ามาวิ่งกันดีกว่า มึงต้องโกงกูแน่ๆของมึงใส่อ่ะกูใส่ไม่เป็น
กูไม่ใส่เยอะเลยหัดไม่ใส่อ่ะกูไม่รู้มันสิ่งทำอะไรบ้าง
เออ
เอาดิตัวเปล่าก็ได้
ได้ได้ตัวเปล่าเอาตัวเดียวกันเลยเปล่า
ไม่หมดอ่ะ
ไม่ต้องรีบกดก็ได้นะค่อยๆกดก็ได้ถึงพื้นอยู่แล้ว
อืม ได้นักวิ่งมาอยู่ในตัวมันนก
เฮ้ยทำไมถึงพื้นไวอย่างวะ แฮกแฮก
ช้า
เอาเรียบร้อยโอ้ยตก <laughs> สาออกตัวดียังแม่งแรงไปหน่อย โอ้โคตรกากอ่ะ
อุ้ยตก
ทำไมตัวมันกากอย่างนี้ ไม่มีของเลยไม่ได้เว้ย
โอ้ยขี้เอ้ยตกแม่งเอ้ยคนเยอะไหน
โอ้ยตกอันสุดท้ายโอ้ย โอ้ตกรัวๆ
ไอสัตว์ไอ้ไม่มีเร่งเลยแม่งวิ่งไม่ถึง ไอ้เหี้ย
เหมือนมาวิ่งเหมือนมาเดินเล่นอ่ะ อย่างปั่นเลย
โอ้ย อ้าวมาถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้วจะถึงแล้วโอเค
เออ
เราอันหนึ่ง
เกินไป
เฮ้ยเชิดเฮ้ยโอ้โหสีชมพูออกมาพอดี อะไรครับเนี่ยคุณผมทิ้งระยะห่างแล้วครับคุณกล้อง
อื้อหือ
โหโดดอย่างแม่นไม่อยากจะโม้อุ้ย ไม่น่าขี้โม้เลยโดนช็อตเลย อุ้ยช็อตกลางอากาศไอเวนโอ้โหดีนะไม่รีไกล
ไหวอะป่ะโอ้ย
เอ้กูรอดแล้วอ่ะโอเค ในเวลาทิ้งระยะห่าง
อืม
โอ้เล่นโคตรยากอะไม่มีของเล่นโคตรยาก
อืม สัตว์มันไม่มีเร่งไม่มีคุมไอ้เหี้ยเลยโอ้ยตกสัตว์คุมอย่างยากเลยเหี้ย
โอ้ยตก ตกแล้วเปิดเลยเว้ยนะ
โอ้ยเร่งไม่มี อื้อหือ ใส่ของเหยไอ้เหี้ย
เออใส่ของจริง โอ้ยตกอันสุดท้ายรอดรอดอยู่
โอ้ยกระโดดไม่ติดไอ้เหี้ย
โอ้ยตก โคตรทรมานเลยเฮีย
เออ เอามาฆ่าไอ้เหี้ย
ตกรัวๆเส้นชัยอยู่ข้างหน้า
โอ้โห
โอ้โหเส้นชัยอยู่ข้างหน้า
มันขึ้นใส่อยู่นะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยถึงอยู่แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
วนตรงนี้ วนตรงนี้มานานละ ไอ้สัตว์เอ้ย เอา เกตแม่งไง
เอ้ยเกลียดเหมือนกูเลยเหี้ย
โอ้ยตกอีกแล้ว
สัตว์เกลียดพร้อมกันเลย
โอ้โห
ลองหัวกู ไปแล้วนะเฮ้ย โอ้โหเก็บหมดพ่อ
โอ้โห โคตรทรมานเลย
เอาไง
โอเคโอเครอดแล้วรอดแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่นะเก็บไม่ถึง
โอ้โหเวรนั้นมาโดนช็อตจังหวะอย่างได้
อ้าวทันไหม อ้าวไม่ทันไอ้เหี้ยเอ้ย
ว้าว
สวย
โคตรทรมานเลย
ไอ้เหี้ยเอากูมาฆ่า
อ่า มาแล้วนี่ตาที่เท่าไหร่วะตาที่สามป่ะ
ใช่ตอนที่สาม
เจอเดี๋ยวเจอ เฮ้ยเฮ้ยเบาค่อยๆกดก็ได้ถึงพื้นเท่ากันแหละ
โอ้ย
โอ้ยเหี้ยตายอันสุดท้าย
นี่เราดูตรงที่มึงบอก
ไม่ไม่ไม่ โอ้ไม่ติดไม่เป็นไร ไอ้สีเหลืองนี่มันคืออะไรวะ
อะไรคือมัน จำกูจำไม่ได้ว่ะมันมี อย่างที่มึงบอกอ่ะมันมีทางนี่อยู่ไปไวๆ นี่ปะ
ไม่รู้ โอ้ยตก
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยตกทีเดียวกันเลย
ซอมบี้คืนชีพ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ไวเกินไปรุ่น
แล้วไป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 แล้ว
ไปไงวะเนี่ย
เก็บไว้ตกโอ้แต่เลยแล้ว
ไม่ตกอีกแล้ว
ไม่
สัตว์เอ้ยเล่นด่านนี้แม่งไม่ชินเลย ไม่เคยเล่น
อันนี้โคตรชอบ โอ้โหไปไม่ถึงอะไรวะเนี่ย
เออนี้ไป ไปไม่ได้วะเนี่ย โอ้ยติดติด
ย่า ทันหรือเปล่า ตอนนี้ โอ้ยเคยถึงก่อนวะ
โอ้เอาเหี้ยมือถึงตอนเฉยเลยเหี้ย อุ้ยตก
อ๋ออุ้ยอะไรโดนเนี่ย
อืม
เลยป่าวะ
สัตว์ โคตรกาก
เฮ้ยเอาเลยเว้ยเนี่ย เอาเลยอีกแล้วโอ้โหคนว่าคนบ้าอะไรเว้ย เอาเลยสามทีว่ะ ตาย
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เร็วเกินอ่ะ
เออเร็วเกินเหตุ เหตุผลที่แพ้ตานี้ก็คือเร็วเกิน
อุ้ยเหี้ย เออ
เลยอีกแล้วไอ้เหี้ย เลยบ่อยจัง
ไอ้เหี้ยกดกระโดดไม่ติดแหละสัตว์
ทำไมมันมีแค่สองรอบเองวะ เฮ้ยอะไรเนี่ยโหโคตรเหลี่ยมมาโห ดูทำตัว เอาเกรดมันเด้งน้อยยังวะ
อุ้ยตก
เกรดมันเด้งน้อยยังวะจะปั๊มจากไอ้ตรงเมื่อกี้ หรือมันไม่เติม
เกณฑ์หนึ่งวิป้าบไม่ติด นี่นะ
ไปถึงก่อนนะ
กูอยู่แล้ว โอ้ยไม่ติดสัตว์เลยกดกระโดดไม่ติด
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย
ใครไปน้องยากหน่อยไอ้เหี้ย
ว้าวเคยไปอยู่
ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยเร็วเกิน ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกดผิด
อุ้ยจบไม่ถึงเหรอ
ถึงดิถึงดิถึงดิ
อุ้ยไม่ถึงไอ้เหี้ย
โอ้ไม่ถึง
โอ้โหไอ้เหี้ยแพ้เฉย ไอ้สัตว์เลยเร็วจัด แม่ง
โอ้ย
เหี้ยแพ้
โอ้ยถึงแล้ว
วัยรุ่น เฮ้ยเหี้ย
ต่อไปไปเล่นในนี่ป่ะอะไรวะเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องอะไรวะนิทาน
เนี่ย นิทานนิทาน อ๋อไม่แพ้เนี่ย จำบักได้ไหมปะขึ้นต้นไม้อะ
ไม่เป็น จำไม่ได้
กูว่าไม่เป็นด้วย
จำไม่ได้ด่านมันเป็นยังไง
ตะขวา
โหไม่อยากเล่นละรู้สึกแปลก
ไม่อยากเลยละ
ๆด่านอื่น โหโหไม่ได้ แปลกตามาก อุ้ย <laughs> อุ้ยเจ็ดไอเกือบแล้วแต้มแม่งหมด
แต่ทั้งหมดอ่ะ
เออทำไมหมดพอดีวะ ทำไมแดดหมดไปจังวะ ออกไปนู่น
ไปไหนไปขายเฮีย
เออจะเดินตรงไปแล้วเมื่อกี้
ขึ้นตามทางแดงเลย
เอ้ยไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย ตกไม่เลย
อ๋อเห็นละเห็นเงาละเหยียบไอ้เข้ไปที เหยียบไอ้เข้ไปที
ไอ้เหี้ยทำไมแม่ง
อุ้ยชิบหาย
เล่นกูน้อยจังวะ
ไม่กูรู้สึกว่า
แดดหมดอ่ะแดด
เออแดดหมดง่ายว่ะ
อืม กูหมดง่ายเนี่ยไอ้เหี้ยใช้ไม่ประหยัดเลย เมื่อก่อนนี่โหด่านนี้ตรงนี้แม่ง สำหรับกูขึ้นโคตรยาก
ต้องใจเย็น
อ่า มาแล้วทุกคน อ้า
เอ้ย
เฮ้ยไม่ติด โอ้โหไม่ติดว่ะ
ไปเลยไปเลยทางลัดไปเลยไปปกติดีกว่า
ใครไหวไปก่อนเลย
อะไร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 คุณจะว่าทางกับผมได้ไงครับ พลังหมด
ใจเพิ่มช้าอย่างวะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ขาซิกแคกอุ้ยเกือบ
ไม่ทันอีกแล้วว่า น่าทางลัดเลย ทางที่ไวที่สุดคือทางทางตรง
อุ้ยชิบหาย โอ้โห
โอ้ยเร็วเกินเร็วเกินไปรุ่น เอาไอ้เชี่ยตก
ตกได้ไงวะ
โคตรเมินไอ้เหี้ยเอาตกอีกแล้ว มันเลยเหี้ย
เอามันตกได้ด้วยเหรอวะ
ตกได้
เอาแล้วนี้ต้องเข้าสีอะไรอ่ะ
อยู่อะไรก็ได้ เข้าไปหมดนะหมดเฮ้ยเติมไอ้เหี้ยไอ้โจร
เรียบร้อย ยากเห็น เอ็กซ์ สิบ เลยเหรอ
อยากรู้ ทั้งวันอ่ะ ไม่มีเวลา
โอ้โห
บอกเลยทั้งวัน
อะไรเนี่ย โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
โอ้โหตก โหแต่มันก็ไม่ไกลมากนี่หว่า
ล่องไม่ไกลโอ้โห
ก็ดูดิมันแป๊บเดียวมันก็ขึ้นมาประมาณ
เดี๋ยวก็รู้หนึ่งเดินไปเลยโอ้ยเบี้ยวอ้าตรงไหนวะ อุ้ยตัวโอ้ยตัวเฮียอะไรเนี่ยเอ้ยมี มีโยบาลอยู่ด้วยโอ้ยตก ไอ้เหี้ยหัวกะโหลกเดิน
เฮ้ย
เฮ้ยตัวทางทางหาย ไอ้เหี้ยตกโอ้
โอ้ตก
เริ่มอย่างไกล
โอ้โหทำจริง ไอ้เหี้ยออกได้ป่าวะออกได้ป่าวะเปลี่ยนด่านดีกว่า
ออกไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย เลือกเองไอ้เหี้ย
โอ้โหไม่บอกกูมันเป็นอย่างนี้กูจะเล่นไหมเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้
ง่วง กู กูเคยดูแต่เขาวิ่งผ่านรอบเดียวไอ้เหี้ยเขาแบบกระโดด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  ทั้งวันนะ อ้าอุ้ยไอ้หัวโลกโอ้โห ดูผ่านให้กูหน่อย
กูจะผ่านหรือเปล่าผ่านแค่นี้ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊ อุ้ยไอ้เหี้ยไม่ผ่านออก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 ไงวะ
อะไรอะออกเลยเหรอ
โอ้ ไอ้เหี้ยออกเลยไม่ไหวยากเกินเดี๋ยวลองเกตพุ่งไปมั่วๆทีไม่ไหวจริง ยากเกิน
อ่ะพอแล้วไอ้เหี้ย
ขอลองดูมันตกวะตกโอเคโอเคออกออกเข้าใหม่เดี๋ยวตัดไปตอนเข้าเกมอีกรอบ
จีจี เข้าไปอีกแล้ว
มานี่ก็เป็นตาสุดท้ายแล้ว ตากีฬาหนึ่ง ทำไมมันลงช้า อ๋อ
นะ
โอ้ย โอ้โหโอ้โหลูกตุ้ม
เออไม่ ไม่มีชูว่ะลืมเลย
อะไรวะ
ชูกระต่ายไอ้ที่มันแปลงร่าง มันเป็น
โอ้ยโดน
มันเป็นอีก
โอ้โหออกมานี่ จะถึงแล้วจะถึงแล้วโอเค ด่านนี้แพ้ ไม่เป็นไร
แพ้แล้วอ่ะแพ้แล้วอ่ะ
เฮ้ยด่านนี้แพ้แล้ว หรือเปล่าหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยคนรีบ
ไกลอ่ะ โดนทิ้งห้าโดนช็อตทีแตก โอ้ยว้าว เรียบร้อย ยับยับยับ
รีบอ่ะน้อง
ยับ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 
ๆมาแล้ว I am the Flash
มันไม่มีท่าเดินชมจันทร์หรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราตัวไปเฮียเดินชนตันนี่มันของอุ้ยเฮีย ไอ้นุ
ไม่จำเป็นต้องเกต ไม่ใช่จริงๆกูควรเกต
เออกูไปเก็บเกรดข้างหลังเมื่อกี้
เก็บตอนนี้ทันปะวะ
ไม่ทันเลยไอ้เหี้ย
ยัง
อืม ไปสุดสาย
เออไม่ทันละเก็บตอนนี้ไม่ทันละ
ไม่สุดไอ้เหี้ย
ทีนึงทีนึง โอ้โหไม่ทันละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แก้มือเปล่า
ไปไปตอบต้อง ต้อง เฮ้ยทัน
ท้ายท้าย
โอ้โหไอ้เหี้ยหน้าเส้นชัย
ท้ายไม่มีจริง หิวข้าว โอ้
เฮ้ยมันทำไงให้ลงถึงพื้นก่อนวะมีเทคนิคไหม
นี่เหี้ยอะไรก็กดเดินหน้ากูอุ๊ย ก็กดเดินหน้าแล้วก็ ไอ กด control รัวแค่นั้นแหละ
เอ้าไอ้เหี้ยไม่ได้ดูพลังเหนื่อย โอ้ยจะถึงจัมป์อยู่แล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยโดนงูฉก อะไรวะจะถึงแล้วอ้าวโดนฉกอีก
อุ้ยเหี้ยกดกดผิด
อ๋อตก ซอมบี้คืนชีพเว้ย อ๋อ แค่ท่านจะแท่นจำเล็กเฉยๆแค่เนี้ยนะ
ใช่แล้วก็งูฉกไม่เฉยแค่นั้นแหละเหี้ย
อ๋อปกติมันไม่ฉกอ่ะถ้าเป็นระระดับปกติ
ใช่ถ้าปกติไม่ฉกอุ้ยเหี้ย
อ๋อ
หน้าต่างเหี้ย
เอาตก ตก
โอ้ยตก หมื่นอย่างวะเอ้ยตกอีกแล้ว เด็กน้อยมาเล่นเลยกู
มาเว้ยมาแล้วเว้ย โอ้ย
ตกอีกแล้ว
อ๋อผมไม่ถึงอ่ะ
อืม
โอ้ยโดนอลาดินชก โหเก็บทุกอลาดินเลยกู
เทียบตัวลาดิน กูมาแล้ว บู
เฮ้ยมึงแซงได้ไงวะ
เกตไงเหี้ย
โกงโกงโกง
โอ้ย อ้าวรอบเดียวเองเหรอวะ
เฮ้ยทำไมถึงก่อนอ่ะโกงแล้วโกงแล้ว
อยู่
เจอแฮก
อยู่แล้ว
เจอแฮกครับเจอแฮก
เอ้ย แก้แก้มือวะครับ
ไม่แก้ไม่แก้จบคลิปจบคลิป
ไม่แก้อะ
จบคลิป
จบวะ
ก็ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับพูดคุยใต้คอมเมนต์กันได้ไปละครับบ๊ายบาย